โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสอนการใช้งานตัว TempSpoof วี สอง นะ ที่เราอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาสอนการใช้งานนะครับ ตัว TempSpoof วี สอง นะครับ เป็นแบบปลดถาวรนะฮะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทอยู่ที่ หนึ่ง เดือนเนาะ ก็มันคือเป็น TempSpoof ที่เป็นปลดแบบได้ถาวรอะนะครับผม อันดับแรกเลยก็เดี๋ยวไปทำการเช็คเลขเครื่องก่อนนะครับนะ ก็รันตัวเช็คเลขเครื่องขึ้นมา แล้วก็ทำการคัดลอกไว้นะฮะ ก็เมื่อเราคัดลอกเลขไว้เนี่ย ไปทำการรันตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อคุณสั่งซื้อคีย์ตัวโปรแกรมเราจะได้คีย์มาเนาะ ก็เอาคีย์นะครับมาใส่ที่นี่นะ กดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็ตัว spoof ตัวนี้นะครับนะเป็นแบบ temp spoof นะครับ แต่คือปลดได้ถาวรเลยนะครับ ให้เราเนี่ยกด install permanent spoof วี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะ เออ ก็กด อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ก็จะมีเช็คด้วยนี่นะครับ อ่ะ คือในตัวโปรแกรมก็มีเช็คแล้วนะ เดี๋ยวผมน่าจะไม่ได้แนบตัว อ่า ตัวไฟล์ไปให้ ก็โอเคนะครับ ผมทำการแคปรูปในตัวโปรแกรมไว้ด้วยเนาะ ก็มานี้ครับ ตรงที่ spoof นะทำการกด install ไปเลยนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วกด spoof net ด้วย แล้วก็ spoof เอ่อ พวกไดด้วย กด spoof เลยนะครับ ก็การ spoof ตรงนี้นะครับ จะใช้ประมาณ หนึ่งนาที แล้วก็หลังจาก spoof เสร็จนะครับทำการรีเครื่องนะ แล้วก็เน็ตเนี่ยจะหายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับนะ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอะไรนะครับนะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นปลดแบบถาวรทุกเกมเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็น Delta Force Arena Breakout คนก็ถามอีกว่าทำไมพี่ถึงให้ตัว TempSpoof วี สอง เนี่ย เป็น สามสิบ วัน ก็เผื่อสำหรับใครที่เอาไปเล่นโปรค่ายอื่นๆ หรืออะไรมาโดนแบนมาเนี่ยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มขึ้นนะ ก็สามารถใช้ตัวเนี้ย spoof ทับเข้าไปได้เลยอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องลง Windows ด้วยนะครับ ก็โคตรตึงโคตรอันตรายเลยนะครับ ก็ตัว TempSpoof วี สอง นะครับ หลักๆเลยเราโฟกัสที่ Delta Force แล้วก็ Arena Breakout แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับพวก พับจี นะครับ ใครที่ใช้โปร พับจี นะครับ แล้วก็โดนแบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยใช้ TempSpoof นะครับ แล้วก็เข้าอีก ไอ ดี หนึ่งได้เลย โดยที่ไม่โดนแบนด้วยนะครับ ก็เหลือไว้ใช้ครอบเลขเครื่องก็ได้ ครอบเลขเครื่องหลักเรานะครับนะ ก็สามารถใช้งานได้เนาะ โอเค เมื่อเรา spoof เสร็จนะครับ มันก็จะบอกประมาณนี้นะ ว่าเรา spoof เสร็จ แต่เมื่อเรารีเลขเครื่องเนี่ย value ไอ ดี ของพวกดิสต่างๆเนี่ยเขาจะโดน spoof ไปหมดเลยนะครับ เมื่อ spoof เสร็จทำการรีเครื่องหนึ่งรอบ แล้วก็เมื่อเปิดเครื่องมานะครับ อินเทอร์เน็ตมันจะหายไป หนึ่งถึงสอง นาทีนะ ให้รอไม่ต้องตกใจ อ่ะ เดี๋ยวรีเครื่องก่อน ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวโปรแกรมก่อนเลยก็ได้นะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ก็กรอกคีย์ไปนะ แล้วล็อกอินเข้าไป คุณสามารถเข้าไปที่เช็คซีรี serial ของเราได้เลยนะครับนะ เลขของเราอะนะครับ เห็นปะดิสนะครับ ถูกเปลี่ยน spoof หมดแล้ว เห็นปะนี่ นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นไหม นะครับ ก็จะมานี้ก็จะมีเอ่อหนึ่งอันนะครับ ที่ไม่ถูก spoof นะ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับสำหรับตรงนี้นะ เออ ก็ประมาณเนี้ยถือว่าผ่านแล้ว นะครับ หรือว่าเราเนี่ยนะครับ ก็สามารถกด spoof เพิ่มได้นะ ถ้าอยาก spoof ทุกตัว ก็เนี่ยมากดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม นี่เลยกด spoof ไปเลย นะครับ สามารถกดได้นะครับ กดเสร็จก็รีเครื่องแล้วก็จริงๆอ่ะ กดตั้งแต่ตอนนั้นได้เลยอ่ะ นะครับ ก็ทำการกด spoof ได้นะ นะครับ ถ้ามัน error อะไรอ่ะ คุณก็แค่กด spoof เนี่ย success แล้วนะครับ คุณก็มาเช็คใหม่เห็นปะ มันก็จะเป็น null นะครับนะนี่เห็นไหม แล้วก็รีเครื่องหนึ่งรอบนะครับ จริงๆอ่ะ spoof ตั้งแต่หน้าถาวรเลยก็ได้นะครับ เนี่ย อันเนี้ยคือถือว่า spoof เนี่ยสำเร็จแล้วนะครับนะ นี่ก็เช็คเลขเครื่อง นะครับ นี่ นะครับผมตึงๆนะ เห็นไหม นี่ ตึงไหมอ่ะ นะครับ เปลี่ยนทุกเลขนะ นะครับ เปลี่ยนทุกเลขบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับนะด้านล่าง อื่นๆก็ปกตินะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ จากนั้นเนี่ยลองเข้าเกมที่คุณถูกแบนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Delta Force อันนี้เป็นปลดแบบถาวรเลย นะครับ คือมึงเปิดเครื่องมาก็สามารถเข้าเล่นได้เลยอะ เดือดปะ นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเข้าเกมนะ Delta Force ให้ได้ดูเบื้องต้น นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเข้าเกมแค่ Delta Force กับ Arena Breakout ให้ดูนะว่าปลดแบนหลุดจริงๆ นะครับ ก็รีวิวล่าสุดนะครับ วันที่ สามสิบ กันยายนนะครับนะ อุดหนุนได้นะครับ ราคาตัว temp spoof ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรเสถียร แล้วก็เป็นแบบถาวรด้วย ค่อนข้างที่จะตึงนะ นะครับ แล้วก็หนึ่งคีย์หนึ่งเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถ reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี ได้ นะครับ ย้ำในคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่สามารถ reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี ได้ เพราะมันจำ ไม่ได้จำเลขเครื่อง มันจำล็อกเลขเมมบอร์ดนะครับ บอกเลยว่า มึงไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเนี่ย คีย์ยังไงก็ใช้ได้นะครับ ก็อันนี้เข้าให้ดูนะครับนะ ว่าคุณสามารถ เข้าได้เลยอะนะครับผมก็ Delta Force นะ ก็ปลดหลุดแบบถาวรเลย คุณเล่นรอบต่อๆไปก็ไม่ต้องใช้ตัว TempSpoof แล้วนะครับ นอกจากโดนแบนรอบถัดไป คุณค่อยกดมามากดใช้ก็ได้นะครับ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ทำการเข้า Arena Breakout นะครับนะ ก็หลุดเหมือนกัน หลุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องลง Windows ไม่ต้อง Flash BIOS นะครับนะ คือคุณเสียแค่ ห้าร้อย เนี่ย กดคลิกเดียวจบนะครับ ตัวโปรแกรมเรามาทำมาเนี่ย ให้ใช้งานง่ายกับลูกค้าทุกคนนะครับ นะครับ Arena Breakout นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่ก็ไม่โดนแบนนะครับนะทุกคนลงเล่นลงอะไรได้หมดเลยนะครับนะ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะ ก็ชิวๆหลุดแน่นอนของแท้ครับนะ ลงเล่นได้เลยอ่ะ ตึงๆนะครับนะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับสำหรับ TempSpoof วี สอง นะครับ ดูวิดีโอสอนการใช้งานให้ละเอียดก่อนที่จะใช้งานนะครับนะ ก็เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวไว้มาสอนพวก พับจี ด้วย